ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2567 ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ทางด้านการงาน งานของคุณจะมีความสำเร็จมากขึ้น อะไรที่คุณทำจะเป็นผลดี หรือมีคนเข้ามาตอบรับชื่นชม สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ซึ่งแค่นี้คุณก็รู้สึกว่าพอใจแล้ว อะไรที่คุณทำดีแล้ว จะสามารถต่อยอดได้ และกลายเป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงทำรายได้ให้คุณเข้ามาในช่วงนี้มากขึ้น ทางด้านการเงิน คุณจะมีเกณฑ์ได้รายได้จากช่องทางอื่นๆเพิ่มขึ้น แต่ได้มาก็ต้องจ่ายออกไปในทันทีทำให้ไม่เหลือเงินเก็บ และคุณอาจมีทุกขลาภเข้ามาได้ เงินเข้ามาก็จริง แต่อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ทางด้านความรักสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจจากการท่องเที่ยว แต่มันอาจเป็นการสานสัมพันธ์เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยใส่ใจกับคนรักเท่าที่ควร ต้องระวังว่าเขาอาจมีคนเข้ามาชอบได้ ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องระบบเลือดในร่างกาย